မင်္ဂလာပါ วันนี้ได้กุ้งทอดครับผม อาหารพม่ารีวิวอาหารพม่า กุ้งทอดภาษาพม่าว่า ปะซงจอ ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ แล้วก็จะมีปลาทอดครับ ปลาทอดเขาเรียกว่างาจอ ไม่รู้ถูกหรือเปล่าไม่รู้ สำเนียงถูกก็ถูกกับบ่รู้ครับผมอ่ะมาลองกินครับ อ่ะคำแดกแหกหมาน ผมจะลองเบิงปลาทอดก่อนครับ ลองกินเปล่าๆเบิงอืมกรอบ อืมครับ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มของเขา มันจะเป็นสีชมพูครับอ่าลองจิ้มกับน้ำจิ้มเบิงอืมเข้ากันครับผมจับมาลอง กุ้งทอด กินเปล่าๆก่อน อืมกรอบมากอืมกินเปล่าๆอร่อยครับจับจากนั้นมาลองดูน้ำจิ้มดูจิ้มกับน้ำจิ้มบ้างอืมกรอบมากผมซื้อมาสี่อย่างครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นอย่างอีกสองอย่างเนี่ยสิมาลองอันนี้บ้างอันนี้มันยังไม่รู้คล้ายๆเหมือนปอเปี๊ยะทอดอืมมีมันมีอะไรข้างในอืมอร่อยกองแดกกองแดกแซ่บลองกินน้ำจิ้มบ้างครับ กินเปล่าๆก็แซ่บน้ำจิ้มออกสีอ่านชมพูชมพู อืม แซ่บ ตัวนี้แซ่บครับ ออกหวานๆหน่อยๆ ส่วนจะเป็น สามเหลี่ยมครับผมเป็นรูปแบบ ก็คือน่ารักดี เอามาต้องกัดกินเบิ่ง หนึ่งสองสาม อืม ทางด้านวิสัยยังงู เป็นแบบนี้ครับ เหมือนมัน อืม มันเป็นมันเหมือนคล้ายๆเหมือนมันครับรสชาติมัน มันมันฝรั่งโปเตโต้นี่ดูดูครับ โอ้ตกตกตกโฟกัสนะ นี่เป็นแบบนี้ครับ มันข้างใน ลองจิ้มกับน้ำจิ้มดู อืม ถือว่าแซ่บครับผม ถือว่า กองเรือกองเรือ very very กองแด very very กองแดกองแด กองแดกองแด ปลา กุ้งทอด กุ้งทอด ลืมซื้อละ อยากมาหยังไม่รู้ <laughs> กุ้งทอด ปลาทรงจอ ปลาทอด อ่า งาจอ เรียกถูกบ่ครับ งาจอ ปลาทรงจอ งาจอ ปลาทรงจอ